ชื่นอาชื่นอาสานุศิษย์วิทยาลัยครู
เปิ้นๆที่ฮักทุกๆท่านเจ้า จากการที่หมู่เฮาเจ้าดำเหลือง รหัสหนึ่งแปดและรหัสสองศูนย์ได้ร่วมกันจัดงานพบปะสังสรรค์ครั้งที่ผ่านมา แล้วก็ได้รับเสียงสะท้อนปิกมาว่า จัดงานได้ม่วนงันสั่นเล้าดีขนาดเจ้า แต่ว่าเฮายังขาดเปื้อนฮักแหมหลายคน ติดติดภารกิจ ตรงกับวันจัดงานพอดี ปีนี้เลยขอมาบอกกล่าวล่วงหน้าเมินๆว่า งานพบปะสังสรรค์ครั้งต่อไป ซึ่งเป็นครั้งที่สิบสี่ได้กำหนดวัน เวลา และสถานที่ไว้เรียบร้อยแล้ว โดยจะจัดงานในวันเสาร์ที่สิบสี่และวันอาทิตย์ที่สิบห้ามกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ย้ำแม่กำนะเจ้า งานพบปะสังสรรค์ครั้งที่สิบสี่ซึ่งเป็นครั้งต่อไป จะจัดงานในวันเสาร์ที่สิบสี่และวันอาทิตย์ที่สิบห้ามกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ณ ทัสตารีสอร์ท อำเภอจอมทอง จังหวัดเจียงใหม่ หากท่านมีภารกิจอันหยังก็ของเลี่ยงวันเสาร์ที่สิบสี่และวันอาทิตย์ที่สิบห้ามกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ไว้ก่อน แล้วปะกันเจ้า